สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเศรษฐีบ้านทุ่งนะคะวันนี้ฉันพามาพบกับคนหนุ่มคนนี้สู้ชีวิตคุณต้อมชื่อจริงว่า
เศรษฐี บ้านทุ่ง ชินวรตยางคนนท์ครับ
เมื่อก่อนนี้อยู่ที่ไหนกันตอนเด็กๆไปทั่วเลย
ตะเวนไปเรื่อยครับ แล้วแต่จะมีคุณพ่อจะให้งานทำงานช่วงปิดเทอมที่ไหนก็ไปหมดครับ
ไปหมดค่ะ
คุณพ่อให้ผมไปทำงานตั้งแต่เด็กเสร็จแล้วไปทำธุรกิจเนี่ยธุรกิจก็ไม่มีคนบริหารไม่มีคนจัดการแล้วเราเป็นเด็กไปทำงาน
จ้ะ จ้ะ
เราไปแต่ละที่ก็ทำเจ๊งตลอด พอได้ไปเรียนมหาลัยเนี่ยก็เลยมีความตั้งใจว่าเราอยากรู้จริงเราผิดพลาดเพราะอะไรพอไปเรียนมหาลัยก็ตั้งใจเรียนโอ้มันเวลาอาจารย์สอนเรื่องนั้นมาเรื่องนี้โอ้ไม่น่าทำไมกูเจ๊ง
ระบบการจัดการ
โอ้ไม่น่าทำไมกูถึงพลาดไม่น่าละกูขาดตรงนั้นขาดตรงนี้ขาดเยอะแยะไปหมดเลย ก็เลยได้เรียนรู้ประสบการณ์มาตลอด เรียนได้ถึงมหาลัยปี
จ้ะ
3ธุรกิจที่บ้านก็เกิดวิกฤตอีกครั้งหนึ่ง
เอา
คราวนี้ก็ขอพักการเรียนเลย ขอกลับมาแก้งานคุณพ่อเกี่ยวกับพวกทำถนนหนทางโยธาใช้คำว่าไม่เป็นเลยไปถึงก็อ้าว คุณอาทำถนนเส้นนี้คุณอาจะทำยังไงก็ถามคุณอาคุณอาบอก1 2 3 4มาก็ไปถามอีกคนนึงคนนึงก็บอกว่า1 2 3 4เอ้ยสองคนนี้พูดเหมือนกันเว้ยเอาทำเลยเดี๋ยวผมสนับสนุนนะครับแต่แล้วก็ใช้วิชาการเรียนเราเข้ามาบริหารจัดการทำคนหมุนนู่นหมุนนี่ทำนั่นทำนี่
โอ้โห
จนธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จ